Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
โอ้ ไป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 หาที่นั่งกินกันไป นี่พ่อเอ็มถือน้ำ พี่ออมเล็ตถือเฟรนช์ฟรายกับไก่ป๊อปไปไปหาที่นั่งกินกันเฌอเบ็ทรอก่อนสิลูก เดี๋ยวค่อยไปหาที่นั่งกินดีๆอย่าเดินกินนะ นั่งกินตรงนี้ได้ไหมเนี่ยร้านใครก็ไม่รู้ <laughs> ไปไหน นั่งตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอ้โห นี่แม่โอ้คนสวย น้องเฌอเบ็ทพร้อมหรือยัง โอ้ยใจเย็นใจเย็นจะกินแต่น้ำนะเราเนี่ยนี่มันคือน้ำมะนาวนะ น้ำมะนาวนะ <laughs> พี่ออมเล็ตกินน้ำเป๊ปซี่เหรอเอออย่ากินเยอะนะฟันหลอนะ โอ้เดี๋ยวเราดูเฟรนช์ฟรายกันดีกว่า เหมือนเดิมนะครับกินประจำวันนี้เอาเป็นรสชีสกับ sour cream นะแล้วไก่ป๊อปก็เป็นบาร์บีคิวเผ็ดๆเลยนะ อ่ะเรามาตำกันดีกว่า โอ้ยแม่อูเผ็ดไหมนะ เฮ้ยระวังหกลูก เฌอเบ็ทกินไม่ได้ค่ะ เป๊ปซี่กินไม่ได้นะเฌอเบ็ทไม่ให้กินนะอ่ะกินน้ำมะนาวได้ ระวังหกนะคะ
เอาไปลูกใหญ่ให้แล้วค่ะ
อ่าพี่ออมเล็ตอ่ะพี่ออมเล็ตกินให้ดูหน่อยอร่อยไหม <laughs> เปรี้ยวก็เปรี้ยวกินไปได้ไงเนี่ย
นะคะ
ถ้าใครเคยกินน้ำมะนาว Potato Corner จะรู้ว่านะครับทั้งเปรี้ยวทั้งซ่าอ้าวชิมสิ โอ้โห อร่อยเหาะกันไปเลยทีเดียว
ไม่เผ็ดเลยค่ะ
ไม่เผ็ดเลยนะ เฌอเบ็ทกินเร็วเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทอ้ำก่อนเร็ว เฌอเบ็ทอ้ำเร็ว เฌอเบ็ทกินอันนี้สิเฌอเบ็ทกินอันนี้ลูก เร็ว เฌอเบ็ทกินโชว์กล้องหน่อยเร็ว โอ้ยโอ้โหโอ้โหอ่าแม่อูทำไมชอบซื้ออันนี้ให้ลูกครับ เพราะว่าแม่อูเขามีซิมสำหรับเป็นเซเลเนตใช่ไหมแล้วมันก็ได้ส่วนลดทุกเดือนนะครับแล้วก็จะซื้อในราคาที่ถูกแล้วก็ได้น้ำฟรีต่างหากนะ โอ้ยกินไปด้วยเหรอ โอ้โหไม่ต้องใช้ลูกเดี๋ยวทิ่มตาน้องน้องยังเด็กอยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่ออมเล็ตกินดีกว่า ยั่วๆกันไปเลยนะ ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยโอ้โหนี่มันรสเผ็ดนะโอ้โห โอ้มา อือร้อนๆเลยนะ กินได้ไหมอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะเด็กๆ โอ้โห พี่ออมเล็ตมีส้อมด้วยนะโอ้โหพี่ออมเล็ตกินสีขาวนะ
แถวนี้เลยค่ะ
นี่นะครับ sour cream ก็คือรสหอมใหญ่นะครับ
ป๊าป๊า
เด็กๆเขาก็กินได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะมันไม่ใช่เห็นเป็นหัวนะครับ
กินสองชิ้น
อ่ะกินเยอะ อ่ะ
ร้อน
ร้อนร้อนเลยนะ เริ่มเปื้อนแล้วครับตอนนี้เริ่มเปื้อนแล้ว ตอนนี้เริ่มเปื้อนแล้ว
โอ้ยป๊าป๊าดูปาก
น้องเฌอเบ็ทนี่รู้สึกจะชอบรสชีสนะครับดูดิมีแต่รสชีสเต็มปากเลยโอ้ย ทั้งน้ำทั้งเฟรนช์ฟรายเอากิน โอ้โห กินเก่งสุดๆเลยนะ เดี๋ยวเพิ่มจะลองชิมรสชีสนะครับดูดิ ผงชีสแบบ เยอะมากอะครับ ไหนอะถ่ายมอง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 ไม่เห็นอ่ะตรงนี้อ่านี่ ผงชีสเยอะมากเลยดูดิ โอ้โห อืมอืมอร่อยมากเลยนะโอเคนะครับ สำหรับคลิปแวะมากิน Potato Corner ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวขอตัวไปกินกับเด็กๆก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนพี่ออมเล็ต